ค่ะหลังจากเรามาเก็บชะอมไปขายนะเราก็เห็นทุเรียนเรางามเนาะ เราก็จะส่องให้เพื่อนๆดูนี่ งามไหมคะ งามเนาะนี่ดูยอดค่ะ นี่ขนาดต้นยังไม่สูงนะคะดูต้นสูงนะคะ โน่นเห็นไหมคะ เออสวยจริงๆเห็นไหมอองซูมสิ โอ้โหยอดสะพรั่งเลยค่ะ ใส่ดินของเรานะคะดินประจักษ์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ดินขาดตลาดเนาะดินไม่มีขายเขาไม่มีดินเพราะว่าฝนตกหนัก เราก็หาซื้อหน้าดินไม่ได้นะคะเราก็ไม่มีดินขายเนาะลูกค้าก็โทรมา เออลูกค้าโทรมาบอกว่าเออแม่แม่อองมีดินไหมคะบอกว่าไม่มีดินหมดนะคะ นี่ดูทุเรียนก่อนนะคะได้ผลนะคะดินของเรา อ่าดินของเราก็ผสมน้ำหมักสมขี้งัวเนาะ น้ำหมักชีวภาพมันก็ได้ผลดีมาใส่ทุเรียนยอดเนี่ยโห งามจริงๆนะคะ นี่แม่อองถ่ายไกลเนาะถ่ายให้ดูว่าสวยขนาดไหนต้นนี้ได้ สิบสามเดือนแล้วนะคะ สิบสามเดือนแล้วสูงกว่าแม่อองนะสูงกว่าแม่อองเลยต้นนี้ ถ้าเพื่อนๆปลูกนะคะปลูกได้นะคะสระบุรีนะคะ นี่ดูลำต้นนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาหญ้าออกเพราะว่าเออ ยังไม่มีเวลามาเอาหญ้าเขาออกดูต้นลำต้นนะคะ อวบอันเนาะอวบอันนี่ โอ้ไม่หุ้มแล้วนะคะมือแม่อองไม่หุ้มแล้วต้นนี้ สิบสามเดือนนะกำไม่หุ้มเนาะโอ้ อวบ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 เลยนี่นี่นี่ ใกล้ๆนะคะดูยอดนะคะ โอ้โหยอดงามจริงๆค่ะงามจริงๆนำเสนอเลย ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะใส่แต่ดินของเราเนี่ย นี่นี่แม่อองถอนหญ้าให้ดูดูดิน แล้วก็ใส่ปกคลุมไว้ที่เขา โคนของเขานะ ไม่ตายนะคะถอนหญ้าก็ไม่ตายเพราะว่า มีหลายๆช่องเนาะเขาบอกว่า อย่าถอนหญ้าถอนหญ้าแม่อองถอนหลายครั้งแล้ว เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ถอนอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือถอนให้ดูนี่ นี่นะคะไม่ตายนะคะ งามจริงๆ อันนี้ออกนอกเรื่องเนาะมาเก็บชะอมไปขายแล้วก็ เห็น ทุเรียนงามก็อดส่องไม่ได้เนาะมันชื่นใจใช่ไหม <laughs> มันชื่นใจอยากให้เพื่อนๆดูว่าโอ้โหปลูก งามแท้งามว่าเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะถอนอย่างนี้แหละไม่เป็นไรเนี่ย ถอนออกข้างๆคนต้นเขานะ ไม่ใช่ว่าไอ ถอนไม่ได้ไม่ได้รากเขาจะขาดมันไม่ขาดนะคะเพราะว่าทุเรียนเราก็โตแล้วนะแม่อองถอนประจำเลย ถอนแล้วก็วางไว้แถวนี้ก็เป็นปุ๋ยของเขาไปอีก เนี่ยอย่างเงี้ยวางไว้ เนี่ยถอนอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมแม่อองไม่ได้ทำกันสั่น นี่นะคะถอนอย่างนี้เพื่อน ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารากเขาจะขาดเนาะ แล้วก็แย่งอาหาร ทุเรียนเราหมด พอถอนแล้วก็เอาวางไว้นี่แหละ ไม่ได้เอาไปไหน วาง ก็เป็นปุ๋ยของเขาอีกนะเพื่อนๆ นะคะ วางไว้นี่แหละเราถอนเสร็จแล้วเราก็วางไว้ มะละกอก็งามเหลือเกิน นะคะ ถอนแล้วก็วางไว้อย่างนี้แหละเนี่ยวางไว้เดี๋ยวเขาก็เป็นปุ๋ย ย่อยสลายไปมันก็ได้ ทุเรียนเราก็ได้ประโยชน์อีกเนาะนี่ งามจริงๆสิบสามเดือนแล้วปีหนึ่งเดือนแล้ว ดูต้นนี้ที่ต้นใหญ่โตนี่พุ่น โอ้ งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย โน่นโน่นโน่นเพื่อน เห็นยอดไหมคะยอดเป็นยอด เห็นไหมอองไปสะถ่ายใกล้ๆให้ดู อึ๊บอึ๊บ นู่น โอ้ ต้นนี้เขาโตแล้วโตแบบว่า สูงกว่าแม่อองลิบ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 เลย นู่นนู่น ดูยอดนะคะ โอ้ อันนี้เขาเรียกฝักดาบเนาะหรือว่าหางปลาทูเนาะ นี่เขาเหมือนหางปลาทู ยังไม่บานเหมือนต้นตะกี้ ดูลำต้นนะคะ ต้นเขาใหญ่โตเดี๋ยวแม่อองส่องให้ดู นู่น นี่นะ โอ้รากเขาใหญ่แล้ว รากใหญ่แล้วก็ หากินได้ก็สมบูรณ์ นี่รากเขาโตแล้วเพื่อน รากโตแล้ว ทุเรียนจะต้องรากเขาจะต้องโผล่อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาดินมาถมนะคะไม่ถมนะคะ แม่อองดูในเอ่อ ยูทูบ ของด็อกเตอร์เนาะเขาบอกว่ารากของเขาก็ต้องลอยอยู่อย่างนี้นะคะดูแม่อองกำ กำไม่มิดไม่มิดนะคะดูมือนี่ไม่มิดแล้ว โอ้ ไอ้กิ่งนี้เราก็จะไม่เอานะคะแต่เราเอาไว้ก่อนเนาะเนี่ย เพราะว่าต่ำเหลือเกินเนาะน่าจะเอาจากกิ่งนี้ อันนี้ก็ต่ำเหลือเกิน อ่าแต่เรามือใหม่เราก็หวงกิ่งของเราเนาะไม่อยากเอาออกเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็อยากเอาไว้ชม ความงามของเขา ไม่ใช่ว่าอ่า อะไรนะ เรียกว่าเฮอเนาะเฮอของเราเอง <laughs> เฮอเฮอเฮอ จะเอาออกก็เสียดายเนาะนู่นดูลำต้นใหญ่มาก นะคะ นี่ แต่แม่อองก็ภูมิใจนะว่าปลูกได้ขนาดนี้เนาะ เออ ว่าเออเราก็ทำเก่งเหมือนกันนะทำได้ อ่ะแม่อองนับแล้วเหลือแค่ยี่สิบเก้าต้นเนาะไม่ถึงสามสิบนับเมื่อวานนี้มันไม่ได้ ตอนแรกเราว่าเรามีสามสิบต้นเนาะ นับแล้วไม่ได้เพื่อน นี่ ปลูกเลยนะคะปลูกง่ายๆนี่ แม่อองนำเสนอเสนอเรื่อยเลยอยากให้เพื่อนๆปลูกเนาะว่าเออทำไมปลูกติดปลูก ง่ายอันนี้ต้นแคป่านะคะแคป่าแม่อองปลูกไว้นี่นี่ แคป่านี่ ปลูกไว้บังลมเขานะคะนี่ เห็นไหมคะต้นใหญ่แล้วถ้าทุเรียนเราขนาดนี้อันนี้แคป่าของเราห้าปีเนาะ ถ้าทุเรียนเราห้าปีก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนนะนี่นี่นี่ นี่เราปลูกไว้บังลมของเขา ก็ห่างประมาณ ห้าหกเมตรได้ ห้าหกเมตรได้แม่อองปลูกห่างต้นทุเรียนเนาะเนี่ย แต่ไม่ได้วัดแต่ว่ากะว่าห้าประมาณหกเมตร หกเมตรถึงเจ็ดเมตรเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าแม่อองดูในคลิปเขาเอ่อ ยูทูบ เขาบอกว่าให้มีต้นไม้บังลมดีก็ดีเหมือนกันข้างๆแม่อองก็เลย ปลูกไว้ข้างๆริมรั้วอย่างเงี้ยนี่นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ มาส่องทุเรียนให้ดูเนาะว่างามเนาะ เพราะว่ายอดเขาออกนี่ ออกทีนึงนี่ แม่อองว่ายี่สิบเซนนั่นแหละ ครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณยี่สิบเซนน่ะครั้งหนึ่งแต่แม่อองไม่ได้ทำคลิปว่าเออ ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูว่าเดือนหนึ่งเขายาวขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวแม่อองจะมาทำดูเนาะเดือนหน้าก็มาถ่ายอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ ว่าของเราสูงประมาณไหนเนาะว่าเดือนหนึ่งสูงประมาณไหน นี่ แต่วันนี้รีบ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 เลยเนี่ยพุ่งขึ้นแบบอือ แบบทะลุทะลังเลยนะเนี่ยทะลุทะลวงเลยนะเนี่ย แม่อองก็พูดไม่ถูกเนาะนี่นี่นี่ แบบ งามมากเลยอ่ะนี่ ค่ะคลิปนี้ก็มาพูดให้ฟังนะว่าปลูกได้ที่สระบุรีเราก็ปลูกเลย แล้วก็เอาไว้ ไม่ได้ มีกี่ต้นมีที่พอว่างๆเราก็ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานดูเนาะต้นทุเรียนเป็นยังไงปลูกยังไง นะคะแม่อองก็มีคลิป ปลูกให้ดูแล้วนะคะ ไปดูได้นะคะคลิปหลังๆแม่อองไม่ได้ปลูกแบบวิชาการมากมายนะคะแต่เราไม่ได้ ใส่ปุ๋ยแค่นั้นแหละตอนปลูกเรากลัวตายนะคะ ค่ะ คลิปนี้เห็นว่ามีความรู้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะ แม่อองก็จะส่องให้ดูเรื่อยๆว่าโตขนาดไหนแล้วนะคะอันนี้สิบสามเดือนกว่าๆก็ขนาดนี้ สูงสองเมตรกว่าแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอว่าสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ เดี๋ยวมาดูของแม่อองถ้าครบสองปีเมื่อไหร่จะเป็นยังไงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ